สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงตลาดหุ้นไทยในปี 2566 กับการลุ้นการเกิด January Effect จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็เป็นการนำข้อมูลมาจากทางเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจ ซึ่งก็เป็นบทวิเคราะห์ของทางบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย สำหรับทฤษฎี January Effect ก็ไม่ใช่ทฤษฎีที่ตายตัวนะครับว่าจะต้องเกิดขึ้นทุกๆปี แต่เป็นการอิงจากพฤติกรรมของนักลงทุนที่ช่วงสิ้นปี ก็มักจะมีการปรับพอร์ต ซึ่งก็คือขายหุ้นทำกำไรออกมาก่อนหยุดยาว และก็จะกลับมาซื้อใหม่ในช่วงต้นปีของปีใหม่ ขณะที่หลายๆคนนะครับก็จะมีเงินโบนัสออกมา ก็จะนำเงินส่วนนั้นนะครับมาลงทุน ก็เลยจะมีผลทำให้ตลาดหุ้นในช่วงต้นปีใหม่ หรือว่าช่วงเดือนมกราคมของแต่ละปีเนี่ยก็มักจะมีแรงซื้อเข้ามานะครับส่งผลทำให้ภาพรวมของตลาดหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนั่นเอง แต่ทั้งนี้นะครับการเกิด January Effect ยังขึ้นอยู่กับอีกหลายปัจจัย โดยเฉพาะภาวะเศรษฐกิจในช่วงนั้นๆ ถ้าเกิดว่าสภาพเศรษฐกิจในช่วงนั้นนะครับยังมีการขยายตัวที่ดีอยู่ ไม่มีปัจจัยถ่วงมากดดัน โอกาสที่จะเกิด January Effect นะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ โดยทางบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย ก็ได้มีการระบุว่า หากอ้างอิงจากสถิติในอดีตของตลาดหุ้นไทย มักจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกในช่วงเดือนมกราคม ซึ่งก็ให้ผลตอบแทนเป็นบวก 7 ปีจาก 10 ปี เฉลี่ยแล้วปีละประมาณ 1.9% โดยที่เขาก็มีการให้เหตุผลนะครับว่าน่าจะมาจากการที่นักลงทุน และก็นักวิเคราะห์มักจะประเมินว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียน และภาวะเศรษฐกิจในปีนั้นๆ น่าจะดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านั้น จึงทำให้เกิดการเข้ามาสะสมหุ้นในช่วงต้นเดือนมกราคมอยู่เสมอ ซึ่งกลุ่มที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุด 3 อันดับแรกนะครับก็ได้แก่ 1 ครับ กลุ่มธนาคาร ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย 3% โดยให้ผลตอบแทนเป็นบวก 9 ปี และผลตอบแทนติดลบเพียงปีเดียวก็คือปี 2563 ซึ่งเป็นช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่มขนส่งและโลจิสติก ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย 3% และให้ผลตอบแทนเป็นบวก 8 ปีจาก 10 ปี แล้วก็กลุ่มที่ 3 นะครับก็จะเป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย 2.2% โดยให้ผลตอบแทนเป็นบวก 7 ปีจาก 10 ปีย้อนหลัง สำหรับในช่วงปี 2566 นี้นะครับ ก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะเกิด January Effect ได้อยู่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าภาพรวมของเศรษฐกิจโลกนะครับ จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย แต่ก็ยังมีปัจจัยหนุนนะครับ ที่มีโอกาสจะทำให้ดัชนีเซ็ตนะครับ น่าจะปรับตัวขึ้นได้ในช่วงเดือนมกราคม ซึ่งปัจจัยที่ว่านี้นะครับ ก็มีด้วยกัน 3 ปัจจัยนะ ปัจจัยแรกก็คือแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในปี 2566 ทางบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย ก็มองว่ายังมีโอกาสเติบโตต่อเนื่อง โดยฝ่ายวิจัยของเขานะครับ ก็ได้มีการประเมินว่า GDP จะเติบโตขึ้นมา 3.8% เร่งขึ้นมาจากปี 2565 ที่ระดับ 3.2% ปัจจัยข้อที่ 2 ก็จะเกี่ยวกับทางประเทศจีน เริ่มผ่อนคลายมาตรการ Zero Covid แล้วก็มีโอกาสที่จะเปิดประเทศในวันที่ 8 มกราคมนี้ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 3 เขาก็มองว่าความเสี่ยงที่จะเกิดเศรษฐกิจถดถอย มันได้มีการสะท้อนลงไปในราคาสินทรัพย์ทั่วโลกแล้วในระดับหนึ่ง ดังนั้นหลังจากนี้ไปเนี่ยภาพรวมของตลาดหุ้นน่าจะไม่ลงไปต่อแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้จากทั้ง 3 ปัจจัยนี้เขาก็เลยมองว่ามันก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่จะเข้ามาหนุนนำนะทำให้January Effect นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในปี 66 นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะ แล้วก็ต้องมาลุ้นกันดูนะครับว่ามันจะเกิดหรือเปล่า แล้วก็มันจะเกิดกับหุ้นที่เราถืออยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับ โดยในบทวิเคราะห์นี้นะครับเขาก็มองเอาไว้ 3 กลุ่มนะ ก็มีกลุ่มธนาคาร กลุ่มขนส่งและโลจิสติกส์นะครับ แล้วก็กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ เพื่อนๆได้ถือหุ้นในทั้ง 3 กลุ่มนี้หรือเปล่า ลองมาพูดคุยกันหน่อยละกันนะครับ ส่วนเพื่อนใดนะครับ อยากจะเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนี้นะครับ เพราะว่าก็ยังมีข้อมูลอีกหลายส่วนนะครับ ที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองกดเข้าไปอ่านดูในเว็บอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ